ที่เมืองไทยเขาเรียนที่จีนเพิ่งเรียนจบพอดีทะเลาะกันกับแม่เขานะคะเออเขาว่าแม่เขารักแต่ผู้หญิงไม่รักผู้ชายเพราะว่าที่บ้านมีน้องชายอีกสองอะค่ะนะคะ เขาก็ว่าแม่เขาว่าไม่รักเท่ากันก็เลยงอแงไม่อยากจะทำธุรกิจที่บ้านก็เลยหนีออกมานะคะ แม่บอกว่าเอาสามร้อยหยวนไปก็พอ สามร้อยหยวนทำอะไรได้ล่ะนั่งรถมาถึงเซินเจิ้นนะคะนะเหลือแค่ห้าสิบหยวนเองอะ ค่าตั๋วรถนะคะสองร้อยห้าสิบนั่งสิบสามชั่วโมงอะค่ะ นะคะจากจากหนานหนิงอะ พอมาถึงแล้วทำยังไงดีนะเขาก็ไม่มีเพื่อนด้วยก็เลยเข้าโรงงานหนึ่ง ที่มีอยู่ประมาณสามสี่ร้อยคนนะคะก็เลยเข้าไปทำงาน ไม่มีอะไรเลยมีแต่ห้าสิบหยวนกับกระเป๋าใบหนึ่งทำยังไงดี โรงงานนั้นดีมากเลยค่ะเขาจะบอกว่าไม่เป็นไร เรามีห้องให้อยู่และมีข้าวให้กินฟรีทำงานได้เลยแล้วก็เจ็ดชุดโรงงานสองชุดนะคะแล้วก็เขาก็จะมี